โทษครับคุณอ,อุ้ยคุยรู้เรื่องไหมที่กูเอ่อ can you speak Thai พูดใช้ได้นิดหน่อยแค่พูดแค่สั่งข้าวกินก็สบายแล้วเช่นชอบฟาดปัดฝากเย็นฟากปัดฝากโอ้ยอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่านิดหน่อยแล้วล่ <c oughs> ะครับพี่แสดงว่าอยู่เมืองไทยมานานแล้วใช่ไหมครับไม่นานหรอกครับแต่คนไทยเขาก็สอนเราให้พูดได้อ๋อพี่ได้มีคนไทยช่วยสอนพูดได้ผัวอุ้ย แล้วที่เรียกพี่มามีอะไรหรอคือผมจะถามว่าชุมชนคนจจเิงไปทางไหนครับชุมชนคนเจริงอ๋อนูดิีเส้นทางตรงไปนะเลี้ยวขวาหลังจากเลี้ยวขวาเสร็จปุ๊บมันจะมีซอยเล็กถึงยังไม่ใช่เลยไหมถึงว่าให้เลยซอยนั้นอ่ะถ้าเลยซอยพอมันเจ็ดร้อยเมตรเลี้ยวขวาเลยอ่ะเลยซอยเล็กไปเจ็ดร้อยเมตรแล้วเลี้ยวขวาขวาเลยแล้วก็ถึงยัง ุณก็ต้องข้ามสะพานก่อนหลังจากข้ามสะพานลงจากสะพานเหลียวขวาถึงยางครับยางมึนรีบไปไหนชวนคุยก่อนดิโอ้พี่เอางนี้ดีกว่าผมแค่ถามว่าไอ้ทางเนี้ยมันจะไปไหนครับอ๋อไอ้ทางเนี้ยมันไม่ได้ไปไหนหรอกแค่ว่ามือจะไปไหนดูหน้าตากูสิครูเป็นคนไทยไหมฮะดูดิคนต่างชาติหรือเปล่าฮะคนละทวิบไหม แล้วน,นั่นมันถามว่าชุนชนเสียงควยอะไรสักนาของคุณเนี่ยคุณจะไปรู้มึงอหรอที่หายนันนกกวิ่งกันมานานถัะเกี่ยวะ่ะไปเกี่ยวเฮ้เยปกใจเหี้ยอะไรนี่มันตัวอะไระพี่อ๋ออนาคอนดาฮะโอ้แล้วทำไมมันใหญ่โตจังอ่ะอตอนเด็กๆที่บ้านจนอ่ะพ่อแม่ไม่มีเงินซื้อของเล่นให้เล่น ผมก็เล่นเล่นอีเฮียนี่มาตลอดว <Wow. S 1> <ฮ>้าวโอ้อไม่เล่นกันละมนันได้ เชิงขำไร่าำสบายเลยเืยผมขอถามโอ้ยเฮียเฮียร้อนเล่งคือที่นี่ใช่ชุมชนคนเด็กเองหรือเปล่าใช่แล้วขอบคุณครับเฮียโอ้ยอากาศจะร้อนร้อน ไม่รับน้ำเย็นไม่ทานหน่อยอ่ะพี่แล้วมีน้ำอะไรบ้างครับโอ้ยมีทุกน้ำพี่จะกินน้ำอะไรอ่ะเลือกได้ตามสบู่ตามสบาย <c oughs> อ๋อนั่นแหละครับอ่าขอ,อน้ำแดงแล้วนะครับผมน้ำแดงอ่ะโอเคเอ้ยเดี๋ยว <c oughs> เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นน้ำส้มดีกว่าครับน้ำส้มครับน้ำส้มนะยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าไม่ไม่เอาน้ำส้มละขอเปลี่ยนเป็นโคลาดีกว่าโคลามีน้ำแดง จะกินน้ำส้มมีน้ำสมม้ำสม,มจะกินโคลาเอางี้เลยสรุปเลยพี่อยากกินน้ำอะไรน้ำเปล่าแล้วกันครับน้ำเปล่าครับพี่น้ำเปล่าเท่าไหร่ครับสิบบาท เฮ้้้้ยยยอหรือไม่ต้องตามแล้วเอ้าทำไมอ่ะมังไม่ใช่ข้อหรือวิ่วิ่งโอ้โโอ้ไปวิ่งไล่อะไรกันตรงนี้เนี่ยเห็นปุ๊บละหักปั๊บนี่คุณฉันถามไม่ดีนรือไงผมชื่อผาครับฉันไม่ได้ถามชื่อคุณจะบ้า ไม,ไม่ต้องเลยเอ่อผมต้องขอโทษคุณจริงๆนะคือผมไม่ได้ตั้งใจอะ่ะคะแล้วมาววิ่งเล่นอะไรกับตรงเนี้ผมไม่ได้วิ่งเล่นครับผมวิ่งไล่โจรที่ขโมยกระเป๋าตังค์ผมไปอะ่ะเอานี่คุณเอาขโมยกระเป,าเป๋าตังค์เหรอแล้วทำไงอะ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันอนะ่ะโจรวิ่งหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ งนั้คุณตามฉันมาก่อนดีกว่า พกเงินติดตัวร้อยเดียวกับตัวจำนำสวยชิบหายเลยใส่ยวไว มวะเนี่ยสก,กิดไม่ได้คะมึงนั่งรถกูอะฮะโถสาเรียกน้องหันมาน้องพ่อชัดๆแหมนั่งแค่นี้ท่าเป็นห่วงก็ห่วงอะดินี่เมื่อวานนี่นะมาแอบนั่งแบบนี้ส่งเข้าป่าช้าไปแล้วอโอ้แค่นั่งรถแค่นี้เล่นก,กันถึงตายแล้วหรอวะมันเป็นสะเปรือ <c oughs> ไปส่งห้างกับบ้าแล้วอ่ะ ยืนทำไมเฉยๆอ่ะเอ้าทำไมเข็นหน่อยเออ,อช่วยหน่อยไอ,ยอย้สายให้นั่งฟรีเร็วๆแรงๆทรง,ทรงอ้าาปัดหรือป่าเอ้าเฮ้ยแล้วน้องมุกคนสวยมากับใครวะนะ่ะอะไรของพี่อินเนี่ยไม่มีอะไรแล้วน้นองมุกมากับใครเนี่ย พี่ผาเพื่อนมุกเองอะทำไมสวัสดีครับนะใครน้ามึงเรียกพี่ก็พอมั้งขยนันกู้จังเลยนะม,มานี่เลยกู้ใช่ไหมเก๊ตายนี่แนะ่ไม่เคยช่วยกันจัดร้านเลยนะไอ้ขี้เกียจพีออออ่อยู่นี่ไอ้ตัวร้ายนี่จะใส่ทำไมนักหนา ลมมันเย็นกระหม่อมพี่บังลมเย็นเหรอมานี่เลยมานี่เร็วจังเร็วจังโอ้ยเบาๆจังเลยหลอดเลยไม่เคยช่วยกันเลยร้านจะดูเก่าหน่อยแต่ พอเข้ามาข้างในแล้วก็ชิวหมือยนะใช่นี่ก็เพิ่งมีคนมาเซ็นกิจการต่อแต่้าของคนใหม่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะของตกแต่งก็เป็มเดิมแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากเข้ามาทั้งทางที่เมื่อก่อนเดือนผ่านนีงไม่ได้อยากเข้ามาเลยสวัสดีครับรับอะไรดีครับ ของหนูขอเป็นชาเขียวเย็นค่ะคับผมพี่ถาอะไรดีคะไม่ดีกว่าคือที่นี่มีสาติดตัวเลยอะไม่เป็นไรหรอกนาะน้ำแก้วเดียวเดี๋ยวหนูเลี้ยงเองไม่เป็นไรพี่เกรงใจนะสั่งเธอนะไม่เอายืนพี่เวียนผัวหมดแล้ว <c oughs> น้องสองคนมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับอ๋อ พอดีพี่เขาพูดถึงขโมยกระเป๋าตังค์ที่ซอยกลางอะพี่ตอนนี้พี่เขาก็เลยหมดตัวจริงดิเออเมื่อกี้พี่เพิ่งเก็บกระเป๋าตังค์ได้ไม่รู้ของใครจริงเหรอคพี่จริงครับ,รรบเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ดูเผื่อเป็นของเราค,ครับพี่ ใช่ครับพี่ขอบมากนะครับ,รบในกระเป๋าอะมันก็มีแค่แบบประชาชนกับตัวจำนำําส่วนเงินพี่คิดว่าพวกมันคงเอาอไปแล้วละมันเลยโยนกระเป๋าเราทิ้งครับเรื่องเงินแ่ะช่างมันเลยครับพี่เพราะว่าทั้งกระเป๋าผมก็มีอยู่แค่ร้อยเดียวผมไม่แปลกใจเลยอะที่สภาพกระเป๋าตังค์มันเป็นแบบนี้โจมันก็คงโกรธแล้วนะเนอะขโมยกระเป๋าตังค์ทังที ได้เงินอยู่รอ้อยเดียวแล้วเรามาทำอะไรที่นี่ล่ะอ๋อมาทำงานครับแต่ผมก็มาแบบเสี่ยงดวงเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ช็อตหนักมากอย่างงานที่แล้วลูกค้าก็ยังไม่ยอมจ่ายค่าจ้างผมสักทีรอมาเกือบเดือนจนไส้แห้งหมดแล้วครับพี่นันทดเนาะแล้วเราชื่ออะไรร่ะ,ะผาครับโอเคผาพี่ชื่อพี่ปิงพี่ก็ เข้าใจนะเพราะพี่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกับเราเดี๋ยวพี่มีของปอบใจเพื่อนร่วมชะตากรรมว่าแต่เราเกิดวันอะไรอ่ะวันพุธครับวันพุธวันพุธโอเคเดี๋ยวอรอแป๊บนึง ให้เราโอ๊บไม่เป็นไรครับพี่ผมเกรงใจนะครับเราเป็นตากล้องใช่ป่มใช่ครับโอเคพอดีพี่กำลังหาตากล้องถ่ายรูปร้านเพื่อที่จะทำการโปรโมทง,งั้นขามาถ่ายรูปให้พี่เป็นค่ากระเป๋าได้เลยครับพี่แต่ผมไม่อยากคุยนะครับว่าค่าจ้างผมงานหนึ่งก็หลายพันพี่ก็ไม่อยากจะคุย กระเป๋าใบนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตเราว้าว <Wow. S 1> จริงเหรอครับพี่งั้นผมใช้เลยนะครับขอบคุณมากครับพี่โอ้ห <Yahoo! S 1> oh, พี่ขยันวิ่งเช้าเย็นเลยเหรอไม่ฟิตจังอะ่ะอืมขยันละอะไรแล้วนี่จะวิ่งต่วน,นี้นะไม่ได้แล้วนะนี่จะวิ่งคนนี้ก็จะทักนี่จะวิ่งก็จะทัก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 ตลอดเวลาเนี่ย oh. นี่นอกจากผมแล้วยังมีคนอื่นอีกห่ะโอ้คนนี้หนักกว่าคุณอีกอะ่ะโอ้โหคนนี้ก็เป็นหมอดูด้วยนะโอ้จะวิ่งแล้วเข้ามาฟีดมาจ้างอีกอะ่ะถ้าว่าพี่มีเคาะเขาบอกว่ามาวิ่งเหรอโอ,โอ,โอ้ไปดีกว่า <c oughs> ไม่อยากเป็นก <c oughs> ๊อกก๊อกอจะอย่าลืมนะครับคืนนี้ถ้าจะมีอะไรกันอย่าเลยเรียกชื่อผมด้วยนะครับไก่ไก่ไก่โอ้ยไม่ใช่หรอพี่กระซิบอะไรกันอ่ะพี่ได้ยินจุยจุยจุย นี่ก็ทำซะเหมือนเชียเฮ้ยนี่ไม่ใช่บ้านคูนี่หว่าทำไมไข่กันล่ะทำไมเหมือนบ้านผมเลยอ่ะชีวิตคนเรานี่มันก็ไม่ได้บัดโซไปซะทุกเรื่องจริงนะ ในวันที่เจอเรื่องร้ายๆแต่มันก็ทําให้เราได้เจอสิ่งดีๆเลยอะไรอะคะสิ่งดีๆก็มุกไงวันนี้ถ้าพี่ไม่เจอมุกอะพี่ก็ยังไม่รู้ว่าพี่จะไปไหนต่อไม่เป็นไรหรอกค่ะเรื่องแค่นี้เองคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิคะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยลูกค้าโอนเงินเข้าเฉยเลยอะ พี่นึกว่าวันนี้พี่จะต้องนอนวัดซะแล้วนะแหม่ได้กระเป๋าตังค์ใหม่จากพี่ปิงมาเนี่ยเฮงเลยนะคะไม่ได้ละเดี๋ยวมุกต้องไปขอคำปรึกษาจากพี่ปิงบ้างละเผื่อจะเฮงแบบนี้บ้างงั้นวันนี้มุกอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองได้เลยเดี๋ยวมุกจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลย